ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาร่วมเล่นเกมในเว็บไซต์ใหม่ค่ะ ชื่อเกม Educandy นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาเรื่องหลักการเลือกซื้อสินค้าค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้มีการเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ในคลิป YouTube เสร็จแล้ว ก็ให้กดลิงก์นี้ ลิงก์ที่คุณครูส่งไปในไลน์ประจำชั้นนะคะ เพื่อเข้าเล่นเกมนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเมื่อนักเรียนกดเข้าเล่นเกมแล้วจะปรากฏหน้าจอดังดังหน้าจอนี้เลยค่ะอ่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรงที่เป็นตัวแมงกะพรุนนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ให้นักเรียนกดตรงคำว่า play ตรงนี้ค่ะ กดที่ปุ่มสีฟ้าหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะเข้าเล่นเกม อ่ะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้มันโหลดนิดนึงอ่ะ ให้เรากดคำว่า play อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตรง P L A Y นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดตรงนี้ค่ะ อ่ะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ ข้อแรกนะคะ เขาถามว่าการเลือกซื้อสินค้าและบริการควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรก อ่ะ ให้นักเรียนกดเลือกตัวเลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ และสังเกตไหมคะว่ามันจะมีหลอดสีเหลืองๆเนี่ยเป็นเวลานับถอยหลังค่ะ สมมุติว่าคุณครูคิดว่าคำตอบแรกก็คือความจำเป็น อ่า เมื่อคำตอบถูกเนี่ย ตรงตัวการ์ตูนข้างล่างก็จะมีเป็นคะแนนขึ้นมานะคะ ซึ่งการตอบในเกมนี้เนี่ยยิ่งตอบเร็ว คะแนนมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ สมมุติข้อที่สองเนี่ยคุณครูคิดว่าคำตอบคือหนังสือเรียน เห็นไหมคะ อ่า สกอร์ตัวเลขข้างข้างๆก็จะปรากฏคะแนนขึ้นตอนนี้มี ยี่สิบสี่ คะแนน สมมุติว่าข้อที่สาม ครูคิดว่าครูตอบคำว่าหลักปลอดภัย อ่า สังเกตไหม พอคุณครูตอบผิดเนี่ย หลอดสีเหลืองมันจะยิ่งเร็วขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราตอบไม่ทันเนี่ย ข้อนี้เราจะได้ศูนย์คะแนนไปเลย อ่า แล้วมันก็จะขึ้นเป็นข้อต่อไปเลยค่ะ สำหรับเกมนี้เนี่ยนักเรียนสามารถเล่นให้ได้เล่นได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ส่งครั้งที่ดีที่สุดเนี่ยแคปหน้าจอนะคะ สมมุติว่าคุณครูจะลองเล่นให้ครบทั้งหมด สิบ ข้อ แล้วก็เรากลับมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราเล่นครบแล้วเนี่ยหน้าตาจอเกมมันจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะสมมติอันนี้ข้อสุดท้ายนะคะ สมมุติว่าคุณครูตอบนี้ละกันเห็นไหม สังเกตไหมคะ หลอดสีเหลืองมันจะวิ่งไปเร็วผิดปกติอ่าเราต้องรีบตอบข้อที่มันถูกต้องที่สุดนะคะ เพื่อแข่งกับเวลาอ่ะสมมุติครูตอบอ่าตอบไม่ทันและมันเฉลยไปแล้วอ่ะนี่น่าจะไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะคะ สมมุติว่าคุณครูตอบไปแล้ว เมื่อนักเรียนเนี่ยตอบครบครบทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ มันจะขึ้นคำว่า well done ก็คือทำเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ให้นักเรียนแคปหน้าจอนี้ค่ะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ชั้นส่งไปในไลน์ประจำชั้นนะคะ คุณครูจะดูสกอร์ของนักเรียนก็คือคะแนนของนักเรียนค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถตอบได้ทั้งหมดกี่ข้อนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะให้คะแนนตามที่นักเรียนเนี่ยส่งมานะคะสำหรับวันนี้การเล่นเกมวิชาสังคมศึกษาเรื่องของหลักการเลือกซื้อสินค้าระดับชั้นป สาม คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ